ทุกคนค่ะทำไมเขาถึงเรียกเมนูข้าวแมวก็ คนสมัยก่อนบ้านเราเนาะเขาก็จะเอาข้าวคลุกปลาทูให้แมวกินไง เป็นเมนูที่ชอบมากเลยค่ะทุกคนปลาทู สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้บักมี่จะพาทุกคนมากินข้าวแมวค่ะ ใครชอบเมนูนี้บ้างคะทุกคนค่ะบักมี่ชอบชอบค่ะ ก็ข้าวคลุกปลาทูนั่นแหละแต่เราใส่เครื่องมันเข้าไปเนาะ นี่ค่ะโอ้โห มาค่ะทุกคนค่ะ อืม อืม อร่อยมากอร่อยมากอีกแล้ว อืม หอมแดง อืม มะเขือไม่ค่อยกรอบอ่ะ ส้มผัก เมนูง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ แต่อร่อย อืม ก้อน อืม อืม เมนูข้าวแมว พี่ก้อนแกก็จะชอบมานั่งอยู่ข้างๆนะคะทุกคน ส้มผักพี่ก้อนอ่ะ กินมือคือจะอร่อยนะคะทุกคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อปลาทูมาจากโลตัสนะคะทุกคน อร่อยอร่อย เป็นเมนูที่ชอบมากเลยค่ะทุกคนปลาทู อืมพี่ก้อน อืม กรอบมาก พี่ก้อนแกชอบกินแตงกวานะคะทุกคนเวลาได้กินแกก็จะมานั่งเฝ้านะคะ บาสกะ อืม มะเขือลองลูกใหม่ อืม โอ้ย เสียงเคี้ยวพี่ก้อนดังเกินอร่อยนะคะทุกคนค่ะทำไมเขาถึงเรียกเมนูข้าวแมวก็ คนสมัยก่อนบ้านเราเนาะเขาก็จะเอาข้าวคลุกปลาทูให้แมวกินไง อือหือ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ อือหือ เจอพี่ก้อนแย่งซีนนะคะทุกคน เคี้ยวกรอบเกิน อร่อย ลองทำกินดูค่ะทุกคนง่ายๆ อืม ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อิ่มอร่อยง่ายๆข้าวแมวข้าวคลุกปลาทูนั่นเองค่ะโอ้ยเผ็ด ใครที่อยากลองทำดูก็ง่ายๆค่ะทุกคนบักมี่ทำวิธีทำไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ